มาขอถ่ายรูปศรรามครับ
ก็บอกแล้วเขาไม่ว่าง
มาจากกาฬสินธุ์ ครับ
สภาพนี่น้องหนีนี่มาปะเนี่ยพม่า
ครับตม.จะจับจะนี่ครับ
เสีย 6,500มาหรือเปล่า
จะมาขอถ่ายพี่แบงค์ครับ อะไรก็ไม่รู้หอมมากเลยพี่ จริง
โฆษณาแบบเนียนๆเลยเนาะโฆษณาแบบเนียนๆเลยอะ
อันนี้เขาฝากมา
ไม่เธอเห็นเขาต่อแถวบอก
อ๋อ อ่ะ
ไม่ใช่
แอคซะด้วยไม่ยอมรับ เรารักเขาอ่ะ พี่เบิร์ต ไม่ต้องพูด มาขอถ่ายรูปพี่แบงค์ครับ
เมื่อไหร่จะได้ทานเราบอกให้ไปต่อแถว
เดี๋ยวก็หมดแล้ว อันนี้พี่เลฝากมาครับ
พี่เลไหน
พี่เลไง ก็พี่เลอ่ะ <laughs> ก็พี่เลไง
เล่นอะไรไม่นัดอีกแล้ว
ไม่ได้นัดพี่เลฝากมาจริง
เบล ยาวอีกแล้วนะ
เดี๋ยวงั้นเราไปก่อนก็ได้ครับ
แกวิ่งเข้าไปให้อะไรกันได้งั้น
ไม่ต้องถ่ายรูปครับได้แล้วครับผม กลับบ้านครับกลับกาฬสินธุ์แหละครับ
สภาพโคตรกระจอกอ่ะ
อ้าวไม่ให้ถุงเขา ไป เรารักเขาอ่ะ สวัสดีครับ เดี๋ยวไปแอบถ่ายเซลฟี่รูปนะ อยู่นะครับไม่ไหวแล้วติดคอ เฮ้ยวันนี้หาไม่เจอ
ดูมันเด้ เกลียดมัน
สบายใจแล้ว สบายใจแล้ว
เอาสรุปเขาไม่ถ่ายรูปแกแล้ว
ในแค่นี้ก็มีความสุขแล้ว แล้วเขาเรียกไปตรงไหนอ่ะ เขาเรียกไปตรงไหนอ่ะ
ไม่รู้ตอนแรกก็เหมือนจะยืนอยู่ตรงนี้แล้วไง น่าจะม่วนอยู่ในกลุ่มนั้นแหละค่ะ
ใครครับ
ไม่รู้ของใครพี่จะกลับแล้วไง
ไม่งั้นขายจริงนะ
ของพี่เบนนั่นแหละเขาเดินมาแจกนั่นไงเราไม่ทำหน้าที่อีกแล้ว
เนี่ยเขาจะกลับบ้านเนี่ยเขาวางไม่ได้เขาไปไม่ได้เนี่ย ไปบวชให้พี่เขา3 เดือน เนี่ยแล้วออกตัวมากเลยเขาก็รู้ว่าเมียสอนราม
ก็ธรรมดา
เลิกไอ้แหบแล้ว เหม็น อ๋อพี่งั้นเราก็ถ่ายหัวหน้าเขายังติดงานอยู่